สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยสามนอยสูตรวัดใจสามนอยนะคะพี่น้อง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังผลสรุปและแนวทางต่อไปนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะสำหรับวันที่ 19 นะคะ อุ้ย ลงไป 20 แล้วพี่น้องจ๋า แนวทางวันที่ 19 เนาะแอดเขียนผิด เดี๋ยวไปสรุปผลของวันที่ อันนี้วันที่ 19 นะคะ พี่น้อง 19 นะคะ นี่ เดี๋ยวพี่น้องมองไม่ชัดเนาะ วันที่ 18 นะคะ พี่น้องจ๋าสูตรวัดใจสามนอยนะคะ ก็แอดให้เด่น 6 เด่นรอง 0 นะคะ พี่น้องจ๋าสูตรไม่มาสักเม็ดนะคะสำหรับรอบพิเศษนะคะ 59 นะคะ 9 มานะคะ นี่นะคะ ตัววิ่งมา ถ้าพี่น้องสายวิ่งสายรูดนี่เอาได้เลยนะคะ แต่แอดเจาะไม่เข้านะคะ 58 นะคะ 58 รอบพิเศษไม่มานะคะ รอบปกติ 52 นะคะ 52 ก็ตัววิ่งตัวเด่นไม่มาตัวรองไม่มานะคะ รอบปกตินะคะ 761 นี่ใครจับเป็นนะคะ ถ้าใครจับเป็นนี่แตกนะคะ พี่น้องจ๋าแตก 3 ตัวนะคะ ตัวเด่นมานะคะ มาตรงๆนะคะ 61 นะคะ พี่น้อง ตัววิ่งมานะคะ ตัววิ่งก็มานะคะ นี่ถ้าใครจับเป็นนะคะ แตกนะคะ ก็รอบ VIP นะคะ 82 นะคะ ไม่มานะคะ รอบ VIP บนนะคะ 29 นี่ 9 มาอีกนะคะ พี่น้อง นี่เห็นไหมแอดจอไม่ได้นะคะ พี่น้องจ๋าต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็สรุปก็แตกรอบปกติบนนะคะ 61 นะคะ ตรงๆเนาะก็ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ 19 นะคะ พี่น้องจ๋าขอบคุณพี่น้องนะคะ ทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะสำหรับพี่น้องท่านใหม่นะคะ ก็ใจเย็นๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวแอดก็กลับไปเยี่ยมพี่น้องเหมือนเดิมนะคะ ก็จอ2ตัวบนล่างนะคะ ถ้าชอบสูตรหนึ่งนะคะ ถ้าชอบสูตรหนึ่งก็ตามสูตรหนึ่งก็ได้นะคะแอดจอแค่2คลิปนะคะ ก็มีคลิปสูตรวัดใจนะคะ สูตรวัดใจ3นอยนะคะ แล้วก็สูตร1เม็ดเดียวนะคะ ก็เม็ดเดียวจริงๆนะคะ ถ้าเข้าก็เข้านะคะ ถ้าไม่เข้าก็คือหลุดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยเนาะ แต่ก็โดยมากก็จะเข้าเนาะ เข้ามากกว่าหลุดนะคะ สูตรวัดใจวันนี้นะคะ วันที่ 19 เดือน 6 ปี 64 นะคะ แนวทางฮานอย3นอยนะคะ ให้เด่นนะคะ เด่น 1นะคะ วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดได้นะคะสำหรับตัววิ่ง แอดก็จะให้ 7 นะคะ ให้ 3 นะคะ ให้ 8 นะคะ ถ้าพี่น้อง จับเป็นนะคะ ตัววิ่งนี่โดยมากจะไม่ค่อยหลุดนะคะ พี่น้อง ก็มาเจาะ กันนะคะ พี่น้องมาเจาะ 1 กันนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้มาตั้งแต่รอบแรกๆนะคะ พี่น้อง 10 นะคะ 12 13 14 17 18 นะคะ ส่วนเด่นรองนะคะ พี่น้องเด่นรองนะคะ เด่นรองก็จะมี แอดให้ 4 ไปนะคะ วิ่งได้รูดได้นะคะ พี่น้อง ก็มาเจาะกันนะคะ มี 40 นะคะ 42 นะคะ 43 46 47 48 นะคะ กันเบิ้ลหน่อยนะคะ พี่น้องกันเบิ้ลหน่อยเนาะ กันเบิ้ลนะคะก็จะมี 11 นะคะ 44 77 นะคะ พี่น้อง ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ผิดถูกต้องขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าเข้าก็ขอให้มาตั้งแต่รอบแรกๆนะคะ ถ้าใครยังไม่โชคดีพรุ่งนี้ก็ขอให้แอดจอตั้งแต่วันที่ 18 ตอนเย็นนะคะ พี่น้องตอนนอยออกเสร็จแล้วนะคะแอดก็ลงให้เลยนะคะ ก็ยังไงวันที่ 19 นะคะ ใครยังไม่โชคดีก็ ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ 1331 นะคะ 1441 นะคะ 1881 นะคะ เลขสูงน่าจะประมาณเคียงเลข 8 นะคะ พี่น้องพรุ่งนี้เนาะเลขไม่น่าจะสูงนะคะพรุ่งนี้เนาะ สูงสุดก็น่าจะเป็น 8 เนาะ เน้นไปที่รอบพิเศษปกติแล้วก็รอบ VIP นะคะพี่น้อง ก็ถ้าใครสนใจเอาไปเป็นแนวทางของเฉพาะกิจก็ได้เนาะ 4334 นะคะ ชุดเด่นรองนะคะ 4664 นะคะ 4884 นะคะ ถ้าพี่น้องถามว่าชอบ ตัวเบิ้ลนะคะ ตัวไหนเนาะก็น่าจะเป็น 44 กับ 111 นะคะ ก็น่าจะเป็นชุดนี้นะคะพี่น้อง ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ป้องกันการลืมนะคะ รอลุ้นรอออกนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้พี่น้อง FC ทุกๆท่านนะคะ จงโชคดีมีแต่ความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ